ไม่น่าเชื่อว่าจะมีที่แบบนี้อยู่ในเมลเบิร์นนะเพื่อนๆ รถตรงนี้ด้วย แซลมอนค่ะ อันนี้เป็นปลาแซลมอน พบว่ากำลังจะซื้อเม็ดผักเพิ่มมาดูนะคะว่า แบบไหน น่าดูเต็มใจมากใช่ไหมครับลูก ก็ปล่อยน้องเขาไว้ประมาณ เก้าสิบเก้า นาทีนะคะ เดี๋ยวกลับมา มีใบโหระพาเยอะมากเพื่อนๆ เฮ้ย นี่เลยจ้ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นเช้าวันเสาร์ในเมลเบิร์นอีกหนึ่งวันนะคะ
ทานอาหารเช้ากันนะคะที่ร้านชื่อว่า Old Man Drew สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆที่นี่อ่ะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีที่แบบนี้อยู่ในเมลเบิร์นนะเพื่อนๆ เป็นธรรมชาติมากเลย
ร้านนี้นะคะไม่ไกลจากตัวเมืองเมลเบิร์นค่ะเพื่อนๆ สามารถนั่งรถ tram มาได้นะคะ จากสถานีรถไฟ Flinders Street นะคะ แล้วก็ขึ้นรถ tram เบอร์ ห้าสิบเก้า ค่ะ แล้วก็ลงที่ bus stop ที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ แล้วก็จะเจอร้านเลยค่ะเพื่อนๆ สิ่งที่ป๊อปชอบมากๆเลยนะคะในร้านนี้ก็คือว่ามันต้นไม้เยอะมากค่ะ ให้ความรู้สึกร่มรื่นมากๆ ถ้าสมมุติว่าเป็นอากาศร้อนๆ ก็คงจะแบบว่าร่มรื่นดีนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าต้นไม้เยอะ คือมัน แปลกใจตรงที่ว่าร้านเขาอยู่ในเมืองไงคะเพื่อนๆ มันไม่ได้อยู่ในป่าหรือว่า ในเขาอะไรเงี้ย แต่ว่าให้ความรู้สึกร่มรื่นมากได้ขนาดนี้ป๊อปว่ามันน่าทึ่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจในห้องน้ำนะคะว่าเป็นยังไงนะ ก็คือห้องน้ำจะ ตกแต่งไปด้วยกระดาษสีสันสดใสนะคะเพื่อนๆ อารมณ์ประมาณ antique หน่อยๆนะในความรู้สึกเพราะว่าลายมันจะเป็นลายดอกไม้แบบ old fashion นิดนึงค่ะเพื่อนๆ แต่เพราะว่ามันก็ดีนะ มันก็ดู art ดีไปอีกแบบค่ะ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ก็แต่งร้านได้น่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆดู ร่มรื่นมากเลย
ถึงร้านจะดูคนเยอะนะคะ แต่มันก็ยังรู้สึกเป็นส่วนตัวนะ เพราะว่ามันจะมีต้นไม้เป็นฉากกั้นในมุมต่างๆค่ะเพื่อนๆ
บรรยากาศทั้งร้านนะคะ
ป๊อปก็จะพาเพื่อนๆเดินทัวร์ให้ทั่วร้านเลยนะคะ จะได้เห็นทุกมุมในร้านนี้เลยค่ะ
คือ vegetable juice นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาชิม ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ ชื่นใจบรรยากาศก็ดีเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูอาหารนะคะ ว่าหน้าตาจะออกไปเป็นยังไงนะ ดูอาหารสิคะ น่าทานมากเลย แซลมอนค่ะ อันนี้เป็นปลาแซลมอน น่าทาน นี่ค่ะ อาหารของป๊อปเลยวันนี้ เป็นไงคะ หน้าตาดีไหม แซนด์วิชค่ะ เอาจริงๆเพื่อนๆ ถ้าเป็นแซนด์วิชนี่มันต้องมือไหม มันต้องมือละค่ะเพื่อนๆ มันต้องมือละ อืม ยำมี เนื้อค่ะ พาสตามี่ เป็นเนื้อแดง เนื้อแดงอบ บรรยากาศดี อาหารอร่อย ต้องที่นี่นะคะ เพื่อนๆแนะนำเลย โอแมนดรู ใครที่อยู่เมลเบิร์นนะคะ แนะนำนะคะ ร้านนี้น่ารักมาก
ตอนนี้นะคะป๊อปก็กำลังจะเดินเข้าไปจ่ายเงินภายในร้านนะคะ เราก็จะไปดูบรรยากาศภายในตัวอาคารกันเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะมาทานร้านนี้นะคะ แนะนำว่าให้ book หรือว่าจองโต๊ะก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้ามัน busy มากๆอาจจะไม่มีที่นั่งได้นะคะ คือร้านนี่ตอนแรกเห็นข้างนอกดูเหมือนจะเล็กๆ แต่เดินเข้ามากว้างมากเลยนะคะ ดูเพื่อนๆดูสิคะว่าพื้นที่แต่ละมุมที่ป๊อปเดินนี่คือมันผ่านมาหลายจุดแล้วนะคะ แต่ยังเดินไม่ทั่วร้านเลยอะค่ะ ป๊อปว่าร้านนี้มันเหมาะมากเลยนะคะ กับการนัดเพื่อนมาสังสรรค์กันอะไรอย่างเงี้ย คือ มันดู friendly อบอุ่น บอกไม่ถูกค่ะ มันให้ความรู้สึกที่ดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ร้านนี้นะคะ เขาจะเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้านะคะ จนถึง สามโมงเย็นเลยนะคะ ซึ่งก็จะเปิดทุกวันเลยนะคะ เท่าที่เช็คในอินเทอร์เน็ตแล้วเขาบอกว่าเปิด เจ็ด วันเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ป๊อปก็อยู่ที่ร้าน Bunnings นะคะ ร้านนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นร้านที่จะขายวัสดุก่อสร้างค่ะ แต่เขาก็จะขายสินค้าอย่างอื่นด้วยนะคะ มันจะเป็นเกี่ยวกับสินค้าตกแต่งบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีในหลายโซนค่ะเพื่อนๆ จะมีโซนแบบ สวนแบบนี้ก็มีค่ะ ขายพวกดอกดอกไม้ต้นไม้อย่างงี้ก็มี แล้วก็จะเป็นพวกขายเฟอร์นิเจอร์ก็มีค่ะเพื่อนๆ หรือว่าแม้กระทั่งอาหารน้องหมาก็ยังมีนะคะ คือที่ป๊อปมาร้านนี้ก็เพราะว่าจะมาซื้อกระถางปลูกต้นไม้ค่ะเพื่อนๆ พอดีว่า กระถางปลูกต้นไม้ที่ป๊อปมีมันอันเล็กเกินไปก็เลยจะมาซื้อขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็จะเริ่มมาซื้อเมล็ดผักด้วยนะคะ วันนี้ที่อยากจะมาซื้อก็เป็นเมล็ดผักบุ้งค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่จะมาอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ แนะนำว่าไม่ต้องเอาพวกเมล็ดผักพืชอะไรมานะคะ เพราะว่าเขาห้ามค่ะ ไม่งั้นอาจจะโดนค่าปรับได้นะคะ
เรากำลังมาดูนะคะว่า แบบไหนดีป๊อปไม่เอาแพงจะเอาแบบถูกๆเพราะว่า เราจะปลูกเยอะนะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะที่ป๊อปจะเอานะแบบนี้ จะเอาใบขนาดกลาง เอาใบขนาดนี้ก็แล้วกัน ประมาณสองดอลนะเพื่อนๆ ลองดู เอาสัก สิบใบ สอง คืนสวย เอาดินเพิ่มอีกสักอันหนึ่ง โอ้อันนี้ถุงใหญ่ ยกไหวไหมก่อนเอาถุงเล็กๆพอ ที่นี่คือมีหมดทุกอย่างนะคะเพื่อนๆ นี่เลย เรามาจ่ายเงินกันนะคะ กำลังจะไปอาบน้ำให้น้องนะคะ บูโน่ Where is he? บูโน่อยู่ไหนไหนมาแม่ดูมาแม่ดูมาแม่ดูเลยอาบน้ำอาบน้ำลูกอาบน้ำโออาบน้ำอาบน้ำไปอาบน้ำกันนะครับนะไป กูดบอยมานี่จับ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  จับจับ คิดจะแอบ คิดจะแอบเหรอ คิดจะแอบเหรอไม่ต้องแอบไปอาบน้ำกันเลยนะจ๊ะ <laughs> บูโน่เขาไม่ค่อยชอบอาบน้ำกันเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไร <laughs> โอเค อาบน้ำแค่เดือนละครั้งแหมเป็นนะ อาบเลย อาบน้ำกันค่ะอาบน้ำกันค่ะ อาบน้ำกันอาบน้ำกัน ดูหน้าดูหน้าบูโน่ซะก่อน หน้าดูเต็มใจมากใช่ไหมครับลูก หน้าดูเต็มใจมากมากเนาะ ใช่เปล่า ใช่เปล่าลูก บุ๋ย ใช่ไหมครับ <laughs> Not shaking สะบัดทำไมแม่ก็เปียกใช่ไหมไม่ได้อยากจะอาบน้ำกับน้องด้วยแม่อาบแล้ว แม่อาบน้ำแล้วก่อนแล้วเมื่อเช้านี้หนูยังไม่ได้อาบเลยหนูก็ต้องอาบก่อนเด้อ ชุบ เอาค่ะ พาน้องเขาไปใส่ตู้อบกันนะคะ Sit down there. ค่ะก็ปล่อยน้องเขาไว้ประมาณเก้าสิบเก้านาทีนะคะเดี๋ยวกลับมา ระหว่างที่รอนะคะป๊อปก็จะไป ทำสวนค่ะเพื่อนๆเพราะว่า ป๊อปเพิ่งซื้อกระถาง ต้นไม้มาใหม่ก็กะว่า จะมา เนี่ยค่ะเดี๋ยวป๊อปจะให้ดู
นี่ค่ะป๊อปซื้อกระถาง ใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะเปลี่ยนไซส์อะค่ะ เพราะว่านี่มันกระถางมันเล็กเกินไปเนาะ ก็ กะว่าจะมาเปลี่ยนเป็นไซส์นี้ แล้วป๊อปก็ซื้อเป็นเม็ดผักบุ้งมาเพิ่มด้วยนะคะ เห็นไหม พอดีว่าป๊อปอะปลูกผักบุ้งไว้ละ แต่ทีนี้ มัน มันมีแค่สี่ห้าต้นค่ะเพื่อนๆ มันไม่พอ ป๊อปไปให้เพื่อนๆดูนะคะ ผักบุ้งที่ป๊อปปลูกไว้ เห็นไหม แปลงผักตรงนี้ เนี่ยค่ะ มันมีแค่นี้เองเพื่อนๆ เวลาเรา เก็บมาทำอาหารอะมันไม่พอ ก็เลยว่าจะมาปลูกเพิ่ม อืม คือตอนนี้ป๊อปมี ต้น ไอใบโหระพาเยอะมากเพื่อนๆ เห็นไหม เยอะมากใบโหระพา ก็เลยว่าจะปลูกผักบุ้งเพิ่ม นี่ก็ใบโหระพาเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีเป็นผักกาด ต้นเล็กๆนี่จะเป็นผักกาดนะคะ เหมือนผักกวางตุ้งดีกว่าผักกวางตุ้ง ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ใบ ผักชีลาวค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นต้น กระเพรานะคะ นี่ก็โหระพา แล้วป๊อปก็จะมีต้นพริกด้านนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่จะเป็นต้นพริกดกเหมือนกันนะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นพริกกำลังกำลังโต นี่กะเพรา ต้นหอม ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ป๊อปก็กะว่าจะมาปลูกผักบุ้งนะคะ นะคะ สองกระถางนี้ว่าจะมาปลูกผักบุ้งเลย ให้มันใหญ่ๆไปเลย ตรงนี้ก็เป็นกะเพราอีกแล้ว คือ เหตุผลที่ป๊อปปลูกกะเพราเยอะก็เพราะว่า ไอ้ใบ เอ้ยไม่ใช่กะเพรา เออกะเพรานั่นแหละ กะเพราไทยกับโหระพาไทยอ่ะ มันไม่มีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตในของฝรั่ง เพราะว่า มัน มันสะดวก แต่ถ้าเราไปซื้อที่ ตลาดเอเชียมันแพงหนึ่งแพงสองไกลด้วยค่ะ ป๊อปต้องขับรถไปตั้งนานประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ กว่าจะถึงตลาดเอเชีย ก็เลยว่าเออปลูกเองดีกว่า เพราะว่า สมุนไพรพวกนี้เราใช้ประจำเนาะ ทำแกงเขียวหวาน ทำผัด ผัด ผัดพริกอะไรเงี้ย เราก็ใส่ผัดใบ ใบโหระพา มันก็หอมดีค่ะเพื่อนๆ ก็เลยว่าจะมาปลูก ผักบุ้งเพิ่ม เพราะว่าผักบุ้งก็ป๊อปก็ชอบทานค่ะ ใส่ ใส่มาม่าก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นผัดผักบุ้งก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวป๊อปจะไปเอาดินมานะคะเพื่อนๆ ก็จะทำการเปลี่ยน กระถางนะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ป๊อปมีดิน ดินอยู่ตรงนี้สองถุง แต่ว่าป๊อปจะไปเอาถุงเก่ามาใช้ก่อน เพราะว่าอันนี้เราซื้อมาสักพักแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ
เมื่อก่อน เมื่อก่อนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม เมียฝรั่งเขาถึงชอบปลูกต้นไม้กัน นี่เพิ่งเข้าใจนะคะเพื่อนๆว่าทำไม <laughs> ก็คือเลยความรู้สึกว่าเออปลูกต้นไม้มันก็ มันก็ดีอะค่ะ เพราะว่ามันก็ภูมิใจสิ่งที่เราทำ คือเมื่อก่อนป๊อปเป็นคน จะเรียกได้ว่ามือร้อนใช่ไหมคะ คือปลูกอะไรก็ตายหมด ตอนนี้พอเราเริ่มทำความเข้าใจว่าเออ มันก็ไม่ได้ยาก มันก็เป็นไปได้ที่เราจะปลูกใช่ไหมคะ ก็เลยชอบการปลูกต้นไม้เลยค่ะ ตั้งแต่ตอนตอนนี้เป็นต้นมาพอดีว่า ป๊อปจะถามแม่ของป๊อปใช่ไหมคะว่าเออปลูกยังไงแม่ เขาต้องดูแลยังไง คือเมื่อก่อนอ่ะเพื่อนป๊อปนะคะเคยให้ต้นพริกมาแบบ ดกมากค่ะ ดกเหมือนต้นที่ป๊อปให้ดูเมื่อกี้เลย คือดกมาเลยนะแบบมีลูกแบบสวยอะค่ะพออยู่กับป๊อปได้อาทิตย์เดียวจ้ะตายจ้ะป๊อปก็เลยมีความรู้สึกว่าป๊อปไม่อยากจะ เอ่อเสียใจแล้วก็ แล้วป๊อปรู้สึกแย่ค่ะที่แบบเพื่อนอุตส่าห์ให้เรามาแล้วก็เอาของเขามาตาย ตอนนี้ป๊อปก็มีความรู้สึกว่าเออพอเราเริ่มทำได้เราก็เลยอยากจะทำอีกเงี้ยค่ะเพื่อนๆก็ลองมาดูกันนะคะว่าอีกหน่อยสวนของป๊อปจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็คือมี ต้นไม้อยู่สักประมาณหนึ่งต้องดูในอนาคตนะคะว่ามันจะเป็นแบบไหนต่อไปนะ ยังไงนะเพื่อนๆป๊อปก็เอาดินใส่นิดนึงก่อนเนาะ แล้วป๊อปก็จะไปเอากระถางเนี่ยค่ะ อย่างเช่นต้นนี้ เนี่ยค่ะเพื่อนๆมันก็ก็คือ มันก็มีรากของมันแล้วค่ะมันโตมาสักสักนิดหนึ่งแล้วป๊อปก็กะว่าจะเอาเนี่ยคือไปใส่ในนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็คือต้องใส่ดินไปอีกนิดนึงเพราะว่า มันจะ ต่ำไปนิดนึง ว่า เราก็จะเทแบบนี้เลยค่ะ ปึ๊บ ลงไปแบบนี้เลย นี่นะคะแล้วป๊อปก็ จะใส่ดิน ให้มันเต็มเลยนะคะ เนี่ยค่ะป๊อปก็จะทำแบบนี้ค่ะประมาณสิบสองกระถางนะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยว มาดูกันนะคะว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะสวนของป๊อป รับบทเป็นชาวสวนนะคะวันนี้ มันก็มีความสุขไปอีกแบบนะคะอยู่กับพวกต้นไม้ มันก็ทำให้เรา ใจเย็นขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ไม่เคยคิดเหมือนกันนะคะว่าวันหนึ่งป๊อปจะสามารถปลูกต้นไม้ได้ <laughs> ปกติปลูกอะไรก็ตายหมดค่ะ ก็เลยซื้อต้นไม้ปลอมมาค่ะ พวกดอกบัวดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะใช้ดอกไม้ปลอม ต้นไม้ปลอม เพื่อที่ว่า มันจะได้ไม่ตายค่ะ เราก็ไม่ต้องดูแลอะไรเยอะด้วย แต่เดี๋ยวนี้พอเรารู้วิธีดูแล ป๊อปก็ชอบที่จะปลูก ต้นไม้จริงมากกว่านะคะ เพราะว่า มันสวยเป็นธรรมชาติมากกว่าเนาะ อย่าง ก็อย่างว่าแหละเนาะ อะไรที่มันเป็นของปลอมมันก็จะไม่ดีอะค่ะเพื่อนๆ เสร็จไปอีกหนึ่งต้นค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ อันนี้เวลาผ่านไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ป๊อปก็จะเอาน้องเข้ามาหวีขนนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ มันแห้งเร็วขึ้นเนาะ Stay there love stay there Let mommy comb your hair a little bit. นี่ขนน้องก็เริ่มแห้งนิดๆแล้วนะคะเพื่อนๆ เครื่องนี้มันก็ดีนะคะ เพราะว่า เพราะว่า มันก็ง่ายดี เพราะว่าขนน้องเขากระจายอะค่ะ เวลาเราเป่าไดร์อะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะ ว่าตอนเสร็จน้องเขาจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวลูก Good boy Good boy you good boy Good boy you are ไปกลับเข้าไปใหม่ ยังไม่เสร็จลูกไป อุ๊บ เด ไป Alright เดี๋ยวมามี come back okay Stay there เดี๋ยวกลับมาดูน้องอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้เราก็ไปทำ ต้นไม้ต่อค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ และ ส่วนเม็ดผักบุ้งนี่นะคะ ป๊อปก็จะเอามาเพาะก่อนนะคะเพื่อนๆ คือ จะยังจะยังไม่เอาลงปลูกนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ที่ไปซื้อมา คือ แม่ป๊อปเขาบอกว่าคือเม็ดมันจะใหญ่ใช่ไหมคะเดี๋ยวป๊อปจะฉีกให้ดูข้างในนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ คืออันนี้ก็คือเป็นที่เขาขายนะคะ เนี่ยค่ะ เม็ดมันก็จะอยู่ประมาณ แบบนี้นะคะ เม็ดผักบุ้ง เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็คือมัน แม่บอกว่ามันเม็ดมันใหญ่ ซึ่งมันก็จะ โตยากในดินนะคะ ก็จะเอามาเพาะข้างนอกก่อน ป๊อปก็เลยว่า จะเอามา เพาะในกล่องนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนก็ไม่ได้ยากค่ะ ก็จะเอาเป็นกระดาษนี่นะคะเพื่อนๆ สัก สองแผ่นนะคะ แล้วเราก็เอาไป โซกในน้ำนะคะ หรือว่าชุบในน้ำนั่นเองค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะทำให้มันแบบเปียกก่อนนะคะ แล้ว ก็เอามาไว้ในกล่องนี้เลยค่ะ เหมือนกับทำให้มันชื้นนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะเอาเม็ด ผักบุ้งเนี่ยนะคะโรยลงไปเลยเพื่อนๆ โรยลงไปเลยค่ะ คือป๊อปซื้อมาสามซอง อันนี้ซองละห้าดอลนะเพื่อนๆ ไม่ใช่ถูกๆนะ เนี่ยแค่เนี้ย นะคะป๊อปก็จะเอามาเพาะในนี้ก่อน รอให้มันออกรากก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวป๊อปก็จะเอาไปลงดินค่ะเพื่อนๆ ไม่ใช่ expert นะคะในการปลูกต้นไม้ แต่เป็นการเรียนรู้ค่ะ อันนี้คือป๊อปก็เรียนมาจากแม่ป๊อปอีกทีหนึ่งนะคะ แม่ป๊อปเขาสอนแบบนี้ก็ทำตามค่ะ มันก็ได้ผลนะคะ เห็นต้นผักบุ้งที่ป๊อปปลูกข้างนอกไหม อันนี้ก็คือมาจากแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ คือมาเพาะในนี้ก่อน แล้วเราก็เอากระดาษมา โปะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปิด ข้างหน้านี้นะคะ โดยการทำให้มันเปียกอีกอีกนิดนึงค่ะ ไม่ต้องให้มันแบบเป็นน้ำนะคะ ให้มันแบบหมาดๆนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะคลุมไว้นะคะ เนี่ยค่ะ คลุมเอาไว้แบบนี้นะเพื่อนๆ นะคะ ให้มันมีความชื้นอยู่ในนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาทิ้งไว้ค่ะประมาณ เจ็ดวันแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเจ็ดวันมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ขนก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ เห็นไหม เริ่มแห้งแล้ว นี่เหลืออีกประมาณสิบแปดนาทีค่ะเพื่อนๆนี่สิบแปดนาที นะคะ เป็นไงครับลูก ไว้ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ เนอะ Good boy you good boy คือระหว่างที่รอน้องเขาขนแห้งเนี่ย คือป๊อปก็ต้องเอาเขาออกมาหวี เอามาหวีแบบสางขนเป็นพักๆนะคะ นี่คือขนที่ได้เพื่อนๆ เยอะไหม คือใช้หวีเนี่ยค่ะเพื่อนๆในการสางขนน้องเขาเนาะ แล้วก็หมายความว่าก็เอาเขาหวีขนเสร็จแล้วก็เอากลับเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ สัก สองสามรอบค่ะเพื่อนๆ Good boy you are น้องเหมือนจะหลับนะเพื่อนๆดู ใกล้เสร็จแล้วค่ะ อีกหนึ่งนาทีเพื่อนๆ อีแม่ก็คือ นั่งกินเชอร์รี่รอค่ะ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ เราก็มาดูนะคะว่าผลลัพธ์ที่ได้นะคะ โอเคลูกออกมาเลยครับ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ มันก็จะแห้งในประมาณหนึ่งนะคะ มันอาจจะไม่เหมือนกับ เวลาเราไปใช้ไดร์เป่าผมนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ แต่ก็โอเคค่ะ สำหรับขนหนาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ขนน้องค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เห็นไหม ในขณะนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ โอเค Good boy เป็นไงคะ เป็นไงคะตู้ โอเคหนูเนาะ ไหนโชว์เพื่อนๆหน่อยสิครับลูก Good boy ครับ Good boy เลยค่ะ หลังจากที่เสร็จแล้วนะคะ ป๊อปก็จะต้องไปรดน้ำต้นไม้นะเพื่อนๆ วันละครั้งค่ะ อย่างน้อยก็คือวันละหนึ่งครั้ง เมื่อก่อนนะป๊อปรดน้ำต้นไม้เยอะเกิน ก็เลยตาย เดี๋ยวนี้ดูแลลดไว้แค่วันละครั้งค่ะ ต้องลาก สายยางมาก่อน นี่เลยจ้ะ วันนี้ก็คือสวมบทเป็น ชาวสวน ต้นพริกคือดกมากเพื่อนๆ ต้นพริกของป๊อป นี่กะเพรา นี่แหละค่ะชีวิตแม่บ้าน แม่บ้านเมืองนอกเพื่อนๆ <laughs> ไม่ได้อยู่สบายเห็นไหม ทำเอง แค่ว่าอยู่เมืองนอกสบาย สามีไม่ได้รวยอะค่ะเพื่อนๆ ก็ต้องทำเองนะ ช่วยกันค่ะ ช่วยกันทำงาน ช่วยทำ ช่วยกันทำนู่นนี่นั่นเนาะ อยู่บ้านใช้ชีวิตด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือชีวิตจริงเลยนะเพื่อนๆนะ <laughs> เราไม่สร้างภาพเนาะ เอาแบบชีวิต real real life ประมาณนี้นะเพื่อนๆชีวิตป๊อปอะ ก็จะมีชีวิต จะมีร่างที่ทำงาน แล้วก็จะมีร่างที่ใช้เงิน แล้วก็จะมีร่างที่เป็นแม่บ้านแบบนี้ค่ะ <laughs> อาหารเย็นวันนี้นะคะ ก็จะเป็นไก่ย่างกับสลัดนะคะเพื่อนๆ นี่เลยจ้ะ สลัดข้าวแล้วก็ไก่ย่างค่ะเพื่อนๆ เฮียแล้ว
Like to build the ultimate family holiday, take everyone, all relatives over to the ski field.
Enjoy!
The bank has been pushing back pretty hard, lowballing you with the last couple of offers because we've just strategically been
แค่นี้แหละค่ะง่ายๆ ไม่ทำอะไรเยอะแยะซับซ้อน ทานง่ายๆ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ รบกวนเพื่อนๆช่วยป๊อปในการกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป๊อปได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย